ธรรมะจริงๆอยู่ที่ความประพฤติอยู่ที่การกระทำเราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยไหมเราจะฝืนใจไหมข่มใจไหมเป็นหมาก็จะเป็นหมาอยู่ไม่รู้นะเดิมๆนะไม่พัฒนาให้เป็นม้ามั่งเหรอจากม้าก็พัฒนาเป็นช้างจากช้างก็พัฒนาเป็นมนุษย์จากมนุษย์ก็พอเป็นเทวดาก็ยังดีนะดีที่สุดแล้วจากมนุษย์เปลี่ยนให้เป็นพระอริยะนั่นนะสูงสุดเลยอันนี้อะไรก็เดิมๆอยู่นะชั่วก็ชั่วอยู่เดิมๆมานะโง่ก็โง่อยู่เดิมๆนะไม่ได้พัฒนาอะไรเลยไม่ได้ภาวนาหรือพัฒนาอะไรเลยไม่เคยแก้กรรมตัวเองคือแก้นิสัยตัวเองเลยเป็นยังไงก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะเกิดมาตายเล่นนะเสียเวลา อย่างน้อยก็พัฒนาให้ตัวเองไปทางฝ่ายกุศลหรือความประพฤติดีการกระทำที่ดี มันก็จะเกิดแสงสว่างต่อจิตต่อใจตัวเองนะไม่ใช่มืดบอดอยู่อย่างนั้นโลกแห่งกิเลสตัณหามันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ว่าส่วนตัวนะพูดถึงกิเลสตัณหามันเป็นอย่างนี้